นะคุณพี่วันนี้จะพามาดูออกแบบบ้านที่พูดกันไว้นะ นะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำแบบคร่าวๆตามที่พี่บอกนะ เนี่ยเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาได้โปรแกรมมาใหม่นะ โปรแกรมเก่าไม่รอดนะครับ เก็บสตางค์นะครับ โปรแกรมนั้น โอเคต้องใช้โปรแกรมนี้ อ่าเดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อน อันนี้อันนี้จำลองนะจำลอง แล้วเข้าไปจะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นประตูห้องน้ำนะ ห้องน้ำจะแคบนะครับ ถ้าทำจริงๆเนี่ย ประมาณนี้เคาน์เตอร์ตรงกลาง นี่นะ นี่อยู่หน้าประตูดูเข้าไป ข้างบนอาจจะมีสี่เหลี่ยมเห็นข้างบนไหม เอาไว้หิ้วแก้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงนะ แต่สมมติถ้าถ้าถ้าพี่จะทำเอาไว้หิ้วแก้วใส่ของอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรแขวนแก้วปะเออ นี่นะ เนี่ย แล้วแต่พี่ว่าจะเอาไหมนะครับ ถ้าเอาก็บอกมาอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยมาต่อเติมกันทีหลัง อันนี้เอานี้ให้วาดให้คร่าวๆเห็นชัดๆก่อน เผื่อลุงจะดูด้วยนะ ตรงนี้ก็มุมด้านบนนะครับ นี่จะเห็นแปลนชัดเจนเลยนะ นี่เน้นด้านด้านหลังด้านข้าง ติดลงรถนะครับนี่ นะหน้าต่างเยอะๆอย่างนี้แหละ จะเป็นสไลด์หมดเลยนะครับ สไลด์ทุกบานนะ นี่ใส่เยอะๆ เผื่อควันออกมา เผื่อเครื่องดูดอากาศ เผื่ออากาศถ่ายเทความร้อนนะครับ ไม่รู้ข้างบนจะทำยังไงนะ ตรงหลังคาเนี่ย นี่ด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ เห็นไหม ห้องน้ำเห็นชัดเจนนะครับ นี่จำลองไว้นะ จำลองไว้นะ ห้องน้ำจะแคบมากนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะถ้าสร้างจริงนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ อันนี้ให้ดูชัดๆก่อน ให้ดูแบบคร่าวๆกันก่อนเนาะ นี่ซูมเข้าไปนะครับ อันนี้โซนโซนห้องครัว เคาน์เตอร์ตรงกลางที่พี่ว่าเอาไว้กั้นนั่นนะ ไม่รู้ว่าใหญ่เกินไปหรือเปล่านะครับ อันนี้จำลองไว้นะ เนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ค่อยว่ากันอีกทีนี่ อันนี้ด้านข้างทางเข้านะครับ โอเค